สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีโปรเคลียร์ตู้นะคะ เป็น EP ที่ 13 นะคะ มาแบ่งปันเนาะ ราคาก็ 30 40 50 ไม่เกินนี้นะคะ ก็มีทั้งไม้มีชื่อและ เป็นลูกไม้ เมล็ดลูกไม้ชิ้นผ่านิดนึงเนาะมาแทรกนะคะ ราคานี้ปูขอเป็นขั้นต่ำ3ต้นขึ้นไปนะคะ จัดส่งให้เนาะค่าส่งแบบค่าส่งเหมาๆเลยทั้งโอนและปลายทางนะคะ อยู่ที่50 บาทนะคะ3ต้นขึ้นไป โปรวันนี้ก็5ต้นแถม1ต้นนะคะ ก็เนี่ยตัวแถมก็จะเป็นลูกไม้เมล็ดกระถาง2นิ้ว วันนี้ก็จะมีกระถางละ1ต้นบ้าง2ต้นบ้างค้ากันไปนะคะ5แถม1นะคะ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ ปูลงคลิปวันที่15มิถุนายนนะคะ จะเป็นรอบจัดส่งอีกทีวันจันทร์ที่17มิถุนายนนะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน QR code ก็สแกนข้างล่างซ้ายมือเข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่1กันเนาะ30 บาทก่อนนะคะ ตัวนี้ยังมีนะคะ จะเป็นเท้าหิรัญพนาศูนย์แผงนะคะ เนี่ยซื้อไปแล้วไปปลูกเป็นฟอร์มกอก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ30 บาทเท้าหิรัญพนาศูนย์มีจำนวนอยู่นะคะ ตัวต่อไปตัวที่2ตัวนี้จะเป็นเงินแสนไม่ป้ายเนาะก็มีความสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ มันก็บางใบก็จะเป็นสกิดด่างมานะคะ เป็นใบแรกๆเขาเนาะนี่นะคะ แบ่งปันในที่30 บาทนะคะ เงินแสนไม่ป้ายเนาะนี่นะคะ ตัวนี้ก็พอมีจำนวนอยู่นะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นพญามนนะคะ เป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางก็30 บาทนะคะพญามนนะคะ30 บาท ตัวต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นยังมีนะคะ มีจำนวนอยู่เป็นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางก็คือไซส์โตมากเลยนะคะ30 บาทนะคะ2ต้นในกระถางเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ไปต่อกันที่40 บาทนะคะ ก็จะเป็นชายชนนะคะ ป้ายแบบนี้เลยนะคะ มีมาแบ่งแค่3กระถางนะคะ วันนี้ หลอดใหม่ก็มันขึ้นไม่สุดนี่นะคะ40 บาทนะคะ ก็จะค้าๆกันไป ต้นนี้น่าจะเล็กกว่าเพื่อนหน่อย แต่ว่าความป้ายคือสวยก็ไม่ได้เล็กมากนะคะ ชายชนนะคะ ตัวต่อไปตัวนี้มีต้นเดียวใครไปใครได้เนาะณเมืองนนท์นะคะ ใบใหม่ ฮาร์ปเลยนะคะณเมืองนนท์หน้า จดทะเบียน นี่นะคะ มีแค่ต้นเดียวนะคะ40 บาท ตัวต่อไปจะเป็นพระโมคคัลลานะนะคะบอนกาบไม้เก่าเนาะโตมาสวยนะคะตัวนี้นี่นะคะพระโมคคัลลานะ40 บาท ตัวต่อไปจะเป็นมงกุฎจักรพรรดินะคะไม้ด่างก็40 บาทนะคะ ด่างทุกใบนะคะไม้ตัวนี้นี่นะคะมงกุฎจักรพรรดิ มาตัวต่อไปตัวนี้จะเป็นนางมนโทนะคะนางมนโท มีมาแบ่ง2กระถางเนาะไม้เก่านะคะ40 บาทนะคะนางมนโท นี่นะคะ ตัวต่อไปจะเป็นขุนสันนะคะเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะขุนสันนี่40 บาทนะคะ ตัวต่อไปเป็นหลวงปู่ขาวตับเกจินะคะบอนกาบเนาะตับเกจิบอนกาบนะคะหลวงปู่ขาว40 บาทนะคะ ตัวต่อไปบางตัวก็ไม่มี มีแค่ต้นเดียวเนาะบางตัวก็มี2ต้น3ต้นนะคะปูขอสงวนสิทธิ์ในการเลือกต้นนะคะตัวต่อไปจะเป็นผาซ่อนแก้วตัวนี้ก็เป็นไม้ที่สวยอีกหนึ่งตัวนะคะผาซ่อนแก้วนะคะ40 บาท ตัวต่อไปวันเสาร์ขายดีมากนะคะเหลืออยู่กระถางเดียว40 บาทนะคะสำหรับวันเสาร์นี่ ติดป้ายเขียวมาด้วยต้นนี้ ตัวต่อไปจะเป็นเดือนมกราคมก็40 บาทนะคะ มกราคมตัวนี้ก็พอมีจำนวนอยู่นะคะ ตัวต่อไปจะเป็นอ้อมกอดแห่งขุนเขานะคะชื่ออบอุ่นมากก็40 บาทนะคะอ้อมกอดแห่งขุนเขานะคะ มาตัวต่อไปนะคะตัวต่อไปจะเป็นฉัตรทินกรนะคะอดีตเคยแรเนาะนี่นะคะไซส์ก็ประมาณนี้ นี่นะคะ40 บาท นี่นะคะ ฉัตรทินกร ตัวนี้ไล่40ก่อนนะคะต่อไปราศีพฤษภนะคะตับราศีเป็นบอนกาบนะคะนี่ ตัวต่อไปชินบัญชรไม้เก่าตัวนี้โตมาสวยแน่นอนนะคะแต่เลี้ยงนอกตู้ไซส์ก็จะเตี้ยหน่อยแต่ก็ความสวยไม่แพ้กันเลยนะคะ40 บาทนะคะ ชินบัญชร ตัวต่อไปจะเป็นพันดาววันนี้มีมาแบ่งแค่2กระถางนะคะเนี่ยเม็ดดาวมาละ ไซส์ก็อาจจะเล็กกว่ากันนิดนึงนะคะมี2กระถางนี่ พันดาวนะคะแดดมาให้หาย ต้นต่อไปจะเป็นดวงใจทศกัณฐ์นะคะก็40 บาทไม้ด่างใบกลม ตัวต่อไปจะเป็นเทพหลงฤดูนะคะบอนกาบ ด่างเปอะๆแบบนี้นะคะล้นแล้วนะคะเนี่ย เทพหลงฤดูนะคะ ตัวต่อไปจะเป็นโพแก้วนะคะ ฟอร์ม2ต้นในกระถางก็40 บาท จะออกใบยาวหน่อยนึงนะคะ ตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าเขาแผงไหมนะคะ40 บาท ตัวต่อไปจะเป็นลูกไม้ วันนี้ลูกไม้มี2ราคานะคะ มี40กับ50เนาะ ไปเป็นหมายเลขเนาะ หมายเลข1เลข2นี่คือหน้าคล้ายกันนะคะ จะเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ เนี่ย นี่เวลาอยู่แดดเนี่ยนะคะ สวย พ่อก็เป็นปีกมารนะคะ ตัวนี้เป็นลูกไม้เมล็ดเนาะ กระถางที่1กระถางที่2นี่นะคะ กระถางที่3มี2ต้น โอ้ยมี3ต้นเลย นี่นะคะ ก็เป็นเมล็ดเหมือนกัน3ต้นเลย กระถางที่4ใครชอบแนวกระดูก ชัดแบบนี้นะคะ กระดูกชมพูเลย ล้นแล้วนะคะ กระถางที่4นะคะ ต่อไปกระถางที่5 6 7จะ50 บาทเนาะ กระถางที่5เนี่ย มันจะมี ด่างสวยๆนะคือต้นจะเล็กหน่อยนึงนะคะ แต่ก็เหมือนเขาจะด่างทั้ง2ต้นนะคะ กระถางที่5นะคะ50 บาท กระถางที่6ก็เหมือนกันเลยนะคะ มี2ต้น ก็ด่างเหมือนกัน แต่ต้นนี้เขาจะด่างเยอะกว่า50 บาทนะคะ5 6 7นะคะ7มีต้นเดียวแต่เนี่ย เขาจะมาเปิดด่างก็คือตอนเริ่มโตนะคะ เหมือนพวกเจ้าปอแก้วเจ้าสัวเลยนะคะเนี่ยดูไซส์เขา นี่นะคะ กระถางที่7นะคะ5 6 7จะอยู่ที่50 บาทนะคะ ตัวต่อไปตัวนี้เป็นลืมชื่อ เดี๋ยวปูจะขึ้นต้นแม่ให้ดูเนาะ ตอนนี้ก็เนี่ยเขาก็เริ่มมีหน้ามาบ้างนะคะ จะเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ40 บาทนะคะ ไปปลูกบนกอสวยนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ เป็นลืมชื่อ ป้ายก็จะติดว่าลืมชื่อเลยนะคะ นี่สวยนะคะ นี่นะคะ นี่2ต้นในกระถาง ตัวต่อไปจะเป็นองคุลิมานก็ฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ ไม้เก่า40 บาทเหมือนกันนะคะ นี่ไซส์ก็ประมาณนี้ มี2กระถางนะคะ องคุลิมาน ตัวต่อไปจะเป็นโจโฉก็ไม้เก่าก็เป็นฟอร์ม2ต้นเหมือนกันนะคะ40 บาทนะคะ โจโฉ ตัวต่อไปยังมีนะคะ ยังมีจำนวนจะเป็นจังหวัดตรังนะคะ40 บาทก็เป็น2ต้นในกระถางนะคะ จังหวัดตรังนะคะ ตัวต่อไปจะเป็นณเมืองจันทร์เป็นไม้กัดสีนะคะ ก็40 บาท นี่นะคะณเมืองจันทร์ นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูต้น50กันเนาะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นราคา50 บาทเนาะตัวนี้จะเป็นนาราประกายเพชรนะคะ นี่50 บาทนะคะนาราประกายเพชรไม้ใบแข็งก้านแข็งนะคะเนี่ย นาราประกายเพชรนะคะ50 บาท ตัวต่อไปจะเป็นตกโตคู่กับ เทพนาคานะคะมี2กระถางเนาะตกโตคู่กับเทพนาคานะคะ50 บาท นี่นะคะตกโตกับเทพนาคา50 บาท ตัวต่อไปจะเป็นเทรปตีนะคะหน้าปัจจุบันเนี่ยหน้าเขาเรียกว่าอะไรหน้า จดทะเบียนนะคะมี2ต้นในกระถางนะคะ50 บาทสวยเลย นี่นะคะมีกระถางเดียว ตัวต่อไปขอนแก่นก็ มีกระถางเดียวนะคะ โตไม่ทันนะคะ50 บาทใบตัวนี้คือปูบอกได้เลยว่าสวยมาก นี่นะคะใบแข็งก้านแข็งขอนแก่นนะคะ ตัวต่อไปทรัพย์เศรษฐีเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถาง50 บาทนะคะต่อไปนี้คือ50 บาทหมดเนาะปูไม่พูดราคาแล้วนะคะอันหลังๆคือ50 บาทนะคะ ตัวต่อไปจะเป็นหลวงปู่ขาวคู่กับแหลมทองนะคะบอนกาบทั้งคู่นะคะมี2กระถางนะคะ โทรมาก็แหลมทองคู่กับ หลวงปู่ขาวนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นบัวสวรรค์นะคะ ป้ายใบใหม่ๆมาคือป้ายนะคะนี่ไซส์ก็ประมาณนี้ มีกระถางเดียว ส่วนตัวนี้จะเป็นมนกิติยานะคะก็มีกระถางเดียวนะคะ โตมาสวยกระดูกเข้มนะคะ ตัวต่อไปอันนี้มี2กระถางจะเป็น เยี่ยมตะวันคู่กับหลวงปู่ขาวนะคะ ต้นนี้ไซส์เท่ากันเนาะความโตเท่ากันนะคะมี2กระถาง แต่กระถางนี้ หลวงปู่ขาวจะโตกว่าเยี่ยมตะวันนะคะ มี2กระถางนะคะ ตัวต่อไปจะเป็น ยักษ์ตีชดา เดี๋ยวปูขึ้นรูปให้เป็นยักษ์ตีชดาที่อยู่นอกตู้นะคะตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นความสวยเนาะ แต่โตขึ้นเรื่อยๆคือสวยแน่นอนนะคะอันที่ขึ้นโชว์คือ ต้นที่อยู่นอกตู้นะคะที่เลี้ยงปลูกในแปลงเลยนะคะเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางก็คืออยู่เยอะๆคือสวยมากนะคะ ยักษ์ตีชดา ตัวต่อไปอ่ะเอานี่ออก เป็นหนุมานสืบมะคานะคะนี่ มีว่างกระถางเดียวเนาะ50 บาทนะคะหนุมานสืบมะคาต่อไปหนุมานหักด่านเป็นฟอร์ม2ต้นนะคะนี่ เอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอนะคะหักด่านก็มี2กระถางนะคะ ต่อไปจะเป็นทศกัณฐ์นะคะความสวยตอนนี้ยังไม่ต้องพูดถึงนะคะไม่สวยเลยแต่ความสวยเขาจะกัดตอนโตเต็มที่ไม่ผิดหวังแน่นอนความสวยของทศกัณฐ์นะคะราคานี้รีบจับเลยนะคะ2ต้นนะคะ50 บาท ต่อไปหนุมานเข้าเฝ้าก็ฟอร์ม2ต้นนะคะวันนี้คัดมาให้ได้อีก2นะคะนี่ ตัวนี้ความสวยก็ไม่ต้องพูดถึงเหมือนกันนะคะสวยกัดหน้าสวยมาก สำหรับวันนี้นะคะ ปูก็มีโปรเคลียร์ตู้นะคะ มาแบ่งปันประมาณนี้นะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เพจ และช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ